สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันศุกร์สดชื่นแจ่มใสหัวใจเบิกบาน วันนี้เป็นคลิปที่จะส่งพลังของความสุขความรักกำลังใจที่ดีถึงคุณนะคะ โดยไพ่ทารอตสำรับนี้ มาเช็คว่าสิ่งใดคะที่จักรวาลกำลังจะส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณได้ยิ้มได้สดใสได้มีกำลังใจ เป็นเช้าวันศุกร์ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่จะเกิดมาและพบกับเรื่องราวที่ดีๆเสมอนะคะ โชคดีวันศุกร์เดินทางไปทิศใดก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ยิ้มสดใสต้อนรับพลังงานในเช้าวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในเวลาที่คุณอารมณ์ดีและสดใสเสมอ King Knight of Wands คือความสำเร็จและความมุ่งมั่น สิ่งที่คุณกำลังจะก้าวต่อจากนี้ไป นั่นคือการที่คุณสามารถรู้ว่าคุณมีพลัง คุณมีความสามารถ และคุณอยู่บนพื้นที่ ที่จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็นได้อย่างสง่างามและงดงามเสมอ ไฟ passion ในตัวคุณนั้นเต็มไปด้วยแรงของความเชื่อมั่น แรงของความศรัทธาในตัวเองนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และคุณจะก้าวต่อไปด้วยพลังและความมั่นคง เป็นวันศุกร์ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความหวังคุณกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะพาคุณไปพบแต่เรื่องราวดีๆ ขอให้เชื่อว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง และคุณมีพลังที่จะทำในสิ่งที่คุณตั้งใจได้สำเร็จแน่นอนนะคะ Seven of Wands ทุกสิ่งคือการเรียนรู้ คุณสามารถเก็บรายละเอียด เก็บประสบการณ์ และเก็บผลงานของคุณที่คุณได้ทำผ่านมา มันกำลังจะกลายให้คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เจ็ดไม้คือบททดสอบของหัวใจของคุณเอง ว่าคุณสามารถก้าวผ่านและทำทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมีพลังที่จะสร้างสรรค์ คุณมีพลัง ที่จะสามารถทำในสิ่งที่คุณหวัง และสิ่งที่คุณศรัทธาก้าวต่อไปข้างหน้า อย่าได้หยุดยั้งกับอะไรง่ายๆนะคะ สิ่งไหนที่เรามุ่งมั่น สิ่งไหนที่เราตั้งใจไว้ ทำต่อไปด้วยความรัก ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อเสมอว่าทุกสิ่งจะดีกว่าเสมอนะคะ Six of Pentacles ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหวนย้อนคืนกลับมาให้คุณได้ระลึกถึงสิ่งที่คุณมี คุณสั่งสมคุณงามความดี สิ่งที่คุณสะสมและสิ่งที่คุณระลึก และเป็นความฝันในวัยเด็กคุณจะได้ทำสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในวันวานจะย้อนกลับมาให้คุณได้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ว่าคุณคู่ควรกับความสุขคู่ควรกับความรักความมั่งคั่ง และความสบายใจ พื้นที่ที่คุณสามารถสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่มีใครจะมาพรากความรักและความสุขไปจากคุณได้ คุณมีความงามและความสบายใจเป็นของตัวเอง คุณจะได้นะทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกดี และทำให้คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าและคุณงดงามแค่ไหนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราเป็นผู้ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ คุณงดงามและคุณกำลังจะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าคุณโชคดีที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือโชคชะตา กงล้อของโชคชะตาหมุนมาเพื่อให้คุณได้อยู่ในจุดที่คุณรู้และเข้าใจตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนผ่านหมุนเวียน เพื่อให้หัวใจของเรากลับมาเข้มแข็งอ่อนโยน และเต็มไปด้วยพลังของความรักและความเชื่อมั่น ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คุณจะยังคงยึดมั่นไว้อยู่เสมอ นั่นคือความรักความสุข และการให้และการแบ่งปันเรื่องราวที่ดีๆ คุณมีหัวใจที่งดงาม เป็นเช้าวันศุกร์ที่เต็มไปด้วยพลังของความเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะนำพาให้คุณไปพบแต่เรื่องราวและความสบายใจ Five of Pentacles ห้าเหรียญคือการที่คุณกำลังรอสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในเวลาที่ใช่และเวลาที่คู่ควรและเหมาะสมเสมอนะคะ ดอกไม้จะผลิบานเมื่อถึงฤดูกาล อย่าได้เร่ง อย่าได้กังวลต่อสิ่งใด เชื่อมั่นและวางใจในทุกสิ่งนะคะ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้คุณเสมอ สิ่งดีๆใดคะ ที่จะส่งมาให้คุณ The Emperor ทุกสิ่งทุกอย่าง จะสมดุล และจะเหมาะสมและคู่ควรกับคุณเสมอนะคะ คุณจะได้รับ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ทุกสิ่งจะเติมเต็ม และทำให้หัวใจของคุณอยู่ในจุดที่สมดุลและสบายใจ คุณจะได้รับการ ช่วยเหลือและสิ่งต่างๆ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาผู้ปกปักรักษาคุณกำลังจะบอกให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะคิดจะนึกและก้าวไปทิศทางใดหรือทำในสิ่งใดขอให้รู้ว่าคุณมีพลังงานดีๆคอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ ยิ้ม และเปิดหัวใจของคุณต้อนรับเรื่องราวดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างคือของขวัญ ถ้าคุณเชื่อว่า คุณคู่ควรกับทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คู่ควรกับคุณเช่นกันนะคะ ไม่มีอะไรแย่หรือว่าไม่มีอะไรดี ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความพอดีของหัวใจของเราเองนะคะ เมื่อหัวใจเราพอดี เมื่อหัวใจเราสมดุล ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้คุณ เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยศรัทธา ความเชื่อมั่น และเชื่อมั่นว่าคุณงดงามและคุณ มีความ พิเศษในตัวเองเสมอ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณก็เป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่คอยส่องแสงและงดงามในแบบของคุณนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงาน ในความรักและใน คุณงามความดีในสิ่งที่คุณเป็น และสิ่งที่คุณจะรู้ว่า ความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จ อยู่ในเวลาที่หัวใจของเรามั่งคั่ง และเต็มไปด้วยความขอบคุณ ความสบายใจ King of Pentacles กำลังจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณมั่งคั่งเสมอ เมื่อคุณขอบคุณในทุกสิ่งที่คุณมี ความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย อยู่กับคุณในทุกๆที่ที่คุณ รู้ว่าคุณคู่ควรเสมอนะคะ สิ่งดีๆ Queen of Swords ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของความคิดความรู้สึกสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูด เข้ามาในชีวิต นั่นคือ คิดแต่เรื่องที่คุณต้องการคิดแต่เรื่องที่คุณปรารถนา และเมื่อนั้นคุณจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดแต่ความโชคดี ความมั่งคั่ง ความรักและความสบายใจนะคะ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้รู้ว่าพลังความคิดของคุณ คือเข็มทิศที่จะนำพาให้คุณไปพบแต่สิ่งที่ดีๆเสมอนะคะ สุขสดใส คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนา มีความสุข มีความสบายใจมั่งคั่ง ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ นิชาสวัสดีค่ะ คุณคือดาวอีกหนึ่งดวงที่งดงามในแบบคุณนะคะ